สถานีอารีย์มีอิซากายะเยอะ ร้านอาหารมีชื่อเสียงเยอะด้วย ก็เลยตอนมีนัดกับเพื่อนมาที่นี่บ่อยๆ ที่นี่มีข้าวเหนียวมะม่วงมี Grab Thumbs Up วันนี้จะไปคาเฟ่ชื่ออยู่ดีมีสุข ตอนเข้าไปร้านคาเฟ่นี้ พนักงานช่วยเปิดประตู ผมได้รู้ว่าที่นี่มี service charge แน่นอน แพงนิดหน่อย ผมสั่งไซส์เล็ก แล้วก็ราคาประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาท ไม่ใช่ราคาข้าวเหนียวมะม่วง เขามีสองอย่าง สั่งครึ่งครึ่งได้ ผมคิดว่าน่าสนใจคือว่าที่นี่มีกระดาษอธิบายข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่ ผมคิดว่าตอนกินอาหาร ถ้ารู้ว่าทำไมอาหารนี้ทำแบบนี้สนุกกว่าอร่อยกว่า พูดจริงๆ ผมไม่กินข้าวเหนียวมะม่วงบ่อยๆ แล้วก็รู้ว่าไม่ใช่ฤดูมะม่วงน้ำตกไหมตอนนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่อร่อยกว่าที่อื่นไหม แต่คิดว่าชินกับข้าวเหนียวสีน้ำตาลที่นี่ เพราะว่ามีรสชาติอบเชย ที่เกาหลีมีอาหารชื่อยักษ์ปับ ใช้ข้าวเหนียวและอบเชยด้วย สถานีอารีย์มีบรรยากาศของคนรุ่นใหม่ ถ้ามีร้านที่มีเอกลักษณ์มากขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าสถานีนี้จะกลายเป็นที่ที่คนอยากมาแน่นอน ขอให้มีวันที่ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ